แบ้แบ้แบ้ มีแบ้สามไอ้น้อง เสียงก้องดังก้องไปไกล ตัวที่หนึ่งห้องว่าในใดบอกมาไว้ห้องว่าแบ้แบ้แบ้มีแบ้สามไอ้น้อง เสียงก้องดังก้องไปไกล ตัวที่สองห้องว่าในใดบอกมาไว้ห้องว่าแบ้แบ้มีแบ้สามไอ้น้อง เสียงก้องดังก้องไปไกล ตัวที่สามห้องว่าในใดบอกมาไว้ห้องว่าแบ้แบ้แบ้
สบายดีพี่น้องพบพ้อกับซ่องเป้บ่าวลาวบ้านนาเด้อจ้ามื้อนี้ก็เด็กๆออกมาอีกแล้วเฮ็ดพี่สร้างกันเด็ก
เอ็ดโลดเอ็ดโลด
ๆหาสาย
สบายดีป้าลุง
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 มื้อนี้สิจ้าก็ออกมาแต่เช้าอีเนาะ มื้อเช้านี่อ้ายกินข้าวเมนูเด็ดเด็ดที่เจ้ามาบ่ทัน ได้กินลามบ่
แม่จำตีชวน
<laughs> อาศัยรถนะ โอ้ คันเฮ็ดเด็กน้อยเฮ็ดรถเฮ็ด แต่สมัยเป้ยังน้อยจ้ะพี่น้องก็คิดฮอดคือกัน รถแบบนี้แหมพี่น้องเคยเฮ็ดบ่สมัยแต่ยามน้อยๆพุ่นละ แต่ว่ามายุคสมัยนี้ก็ยังเห็นเด็กน้อยที่เขาเจ้าลิ้นรถคือตะกี้ตะก้อนคือเก่าจ้ะพี่น้อง เด็กๆสิเพิ่นก็โซนกันเล่นอยู่ไร่อยู่นา สิเจ้ามากินนี่นี่บ่
เออ
เออโดย <laughs> ตี้ จะบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้วันยัง
วันชุก
เอ้า
วันเช้า
<laughs> เว้ย <laughs> วันเสาร์จ้ะพี่น้องมื้อนี้แหละสิเพิ่นก็
ว่าวันยุคเป็นวัน
โรงเรียนสิเจ้าบ่ได้เข้าบ่ตอนเดี๋ยวนี้
เออ
บ่
ปิดแล้วบ่ บ่พอด
ตัวเวทอันเนี้ย
ปิดโควิดบ่พอด
นี่ตัวเวท
พักในที่หนึ่ง
โอ้พี่น้องเด็กๆสิเพิ่นพักเห็นหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ที่เจ้าเอามามื้อนี้อ้ายมีเวกมีงานให้ที่เจ้าซ้อได้มื้อนี้
อ่านไปเลย
งานปะเลอพี่น้อง งานอีหยัง
งานนี้ยัง
พุ่นเด้ไปเบิ่งคุณพ่อหาพี่น้อง
งานทมทาน
เอองานทุ่มทานไปไปเด็กๆแล่นไปซอยลุงเจ้านะ ไปดีไปซอยพระตาเร็วๆยังเห็ดโหลดอยู่ ตอนนี้ก็มาเบิ่งพ่อทมทานจ้ะพี่น้องมื้อนี้พ่อเฮาทมทาน เตาพี่ พ่อเพิ่นว่าเฮ็ดเตาอบบ่ถนัดจ้ะพี่น้องเฮ็ดเตาพี่ประมาณ คืนหนึ่งสองคืนก็ได้ขวัดจ้ะพี่น้อง เพราะว่านอนเผา สบายดีคุณพ่อ
สบายดี
คือขยันแท้แต่เช้าแต่เสียซะพ่อเฮา ตอนนี้เป้กะสิ ทมทานซอยพ่อจ้ะพี่น้อง เพิ่งนี่พ่อแล้วว่าพ่อ คันมีพ่อใส่รถนะสมาชิกเด็กๆจะเต็มอยู่ เขาออกมาเลยใส่รถ <laughs> ใส่งานเด็กๆเลยจ้ะพี่น้อง ซอยกัน
เอาเฟิงช
พ้นเพิง พอตู้สร้างเลยเร็วๆแล่น
ไปโอนมากล่องพี่เด้อ
<laughs> ตอนนี้เด็กๆสิเพิ่นก็โหนเพิ่งอยู่จ้ะพี่น้องพอตู้เพิ่นสร้างพอของเป้แล้วพี่น้องเด็กๆสิเพิ่นก็ฮู้จักขวาบนี่จ้ะพี่น้องเอาโหนโหนโหนเด็กๆ เร็วลุยลุยน้องปีใหม่น้องพอดน้องมาตี้น้องผิว สู้สู้ผิวแล่นเมื่อเขาสิฮอดแล้วเจ้ายังบ่ทันไปอยู่ เฮ้อเฮ้อพูนพี่น้อง <laughs> เด็กๆเจอกับหมาเลยพี่น้อง
เออปองนั่นแหละเออ
พอตู้จะให้โป่งอยู่นี่ป่ะ
และ
เออเอาวันนี้ทมต่อพอได้ป่ะ พี่น้องทมแรกก็สิจูดเลยพี่น้อง นี่คือหน้า บอนเต่าพี่แหละพี่น้องจูดทางนี้แหละพี่น้องแล้วก็ลงทางพุ่นแหละ ขยันแท้เด็กคอยมานี่ ปีใหม่สู้สู้ มาตี้สู้สู้ น้องพอดน้องผิวยืนให้กำลังใจ <laughs> ป้าเก่งแต่ลานสายคอย ซื้อขนมให้กินกับบ่เซ่เฮ่อเซ่แห้งจ้ะพี่น้องดุมันขยันแท้น้อ ทางค่อยบ่ ลุยเลยเด็กๆ ขึ้นสูงๆบ่พ่อ
อันนี้แหละแขน จะตีดมัน
แล้วบ่สมแต่ดีว่าเตง อบหน้าก่อนจ้ะพี่น้อง ยังสิพูนข้าวตะ
กินกับชื่อม่อง
สบายดีพี่น้องอีกเทื่อแล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้ออกให้งานแต่เช้าๆจ้ะพี่น้อง
ลานจ้ะ
พร้อมตีพร้อม พร้อมแล้วก็จะจูดเลยบ่พ่อ
อ่ะจู
จูดเลยเนาะ
นี่เอาตีนมาขึ้นนะนี่
นั่นนี่
นี่เอาแบบนี้เยอะมันเจินนะอันนี้
ซอกกันไว้ย่านมันนั่นนะพ่อเนาะ เอ้า เจ้าก็ให้กำลังใจปีใหม่ใช่ไหมปีใหม่สู้สู้ บ่ละแม่ เจ้าพายืนเบิ้งเจ้าเป็นเด้อเจ้าน้อยเจ้าเป็นเด้อ เอาความมาจ้างขนมจะได้
อ๋อพระเอกสูง
ฮะ
พอดีแล้วมาเอาแม่กลับมาดิ พอดีเอ้ย
พอดีเอ็ดโหลดจ้ะพี่น้อง
ลานไม่นานขัดอะไร
ทมจ้ะพี่น้องทมเป็นทม นี่เมื่อยแล้วบ่ เป็นเด้อคันเมื่อยแล้วเฮ้อผิวเป็นผิว คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดแล้วมันสิแล้วอยู่เนาะ นี่ทานไปนี่เบิ่งอ้ายบ่นี่เฮ็ดไปนี่ เออ อีไม่เมื่อยแล้วพักแล้วไม่เด้อ เมื่อยแล้วพัก ได้แห้งแล้วลุยต่อ โอ้ย
เปิดก่อน
ลูกหลานเอ้ยเจ็บแอวเลย <laughs> พอไงเป้เจ็บแอวนะ
โอ้เดี๋ยวเอาพี่ดีนะ
เอาแม่พ่อ
เย็บเอาปลาขนาดกันเย็บเฮ้ย เบ
เออขันหน้าเลยเนาะ
เออ
เอาไหม ที่พ่นนะ
งานชาติจะบ่มันไม่ได้เออ เพราะมันเถอะได้บ่มันไม่ได้ผูนะบ่มันไม่ได้คิดดิ
โอ้ย เฮอแตะเฮอตุ้มจ้ะพี่น้อง ทมข้างพุ่นแล้วมาข้างนี้อีก แล้วนี่ก็จูดเลยแล้วเนาะพ่อเนาะ พอยากแต่ขันหนักตลอด
ตักไปพูดได้นะยัดหน้า
เออ แดดเมื่อวานนี่พ้นตกเลยเนาะพ่อเนาะ เมื่อวานนี่พ้นตกพี่น้อง เป้ลงวัดไปเบิ่งอัญญาตาบ่สบายจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อัญญาตาเป้ก็ลงพระหลานไปนามามี่เจ้าเพิ่นไปจังละ เพิ่นพาไปหาอัญญาพ่อทองดำบ่จ้ะเนาะ เพิ่นว่าเป็นไปบ้านนามามี่เพิ่นโทรมาบอกเมื่อคืนนี่พ่อ พอแล้วตี้นี่นะ ป้อนเทีย ที่ดินที่สร้างขึ้นไปท่มนะพี่น้อง ขี้ท่านที่ เฮ็ดมาก่อนจ้ะพี่น้อง ขี้เก้ามาแล้วก็สร้างขึ้นไปท่มและสะดวกสบายพี่น้องมันก็อยู่ วันนี้นะ เอาพี่น้อง น้องปีใหม่กับน้องพอดมาล่ามจ้ะพี่น้อง พอแล้วตี้พอทำนี่ มันนี่ก็สำเร็จแล้วจ้ะพี่น้องเบิ่งเป้ก็สิให้เบิ่ง ที่ท่มนี่จ้ะพี่น้อง นี่มันอันนี้มันเป็นเพิงจ้ะพี่น้อง เป็นเพิงแล้วมันท่มแล้วดินมันไล่ลงแล้วมันอัดอยู่แต่ไหนพุ่นละพี่น้อง ทางนี้เป็นก้นจ้ะพี่น้อง พอเบรกก็เห็ดหูปล่อยขวัญจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นบอนปล่อยขวัญ ที่พ่อเป้เห็ดนี่แหละ แบดใหม่อีกจ้ะพี่น้องแต่ก่อนมีแต่ทมเลยพี่น้องทางก้นค่ะวันนี้พ่อมาเห็ดกระบ้องไม่โกน ถ้าว่า จูดเข้าไปแล้วมันไหม้หมดแล้วควันมันมาถึงก้นแล้วอายมันขึ้นใน บ้องเลยพี่น้องเป็นเพิงนี่ถ้าว่าเอาเพิงอ้อนี่ควันมันจะ แห้งนะพี่น้องควันมันจะเป็นว่าลายที่สุดแล้ว มันสิเกิดให้ กับคนที่หันสะพืชจ้ะพี่น้องเลยอัดเพิงไว้ในกระบ้องปองไม้แหละพี่น้อง ตอนนี้ พ่อเป้กับสิโจดแล้วมันนี่ แล้วน้ำเสื้อเพิงกันได้เนาะพ่อเนาะ แบบเราจูดตะกอน เพื่อเวลาเขาจูดเนี่ยไปขึ้นไปได้เขาว่าหลายคนนะได้ตายย้อนเตาพีเนี่ย
ขึ้นเพื่อเลยยืน
อันนี้ขึ้นไปแป้งซื่อจ้ะพี่น้อง ถ้าจูดแล้วเราบ่สามารถขึ้นไป <laughs> ถ้าขึ้นไปก็ตายอย่างเดียว <laughs> เนาะ
หนักเข้าเอง
เผาตัวเองตายจำฆ่าตัวเองตายทั้งเป็นจ้ะพี่น้อง คุณจักอยู่ว่าจูดผ่ายอยู่มันลู่ไหมขึ้นไปทมนะโอ้ย ฆ่าตัวเองแท้ๆนะพี่น้องอันตรายแต่ว่าผู้ใดเห็ดเตาพี่คือ พ่อของบาเป้ก็ ถ้าจูดแล้วบ่สมควรที่ขึ้นไปยืนแบบนั้นเลยพี่น้องยืนก็ยืนแปลงตอนเวลาทมจ้ะพี่น้องให้มันแน่น แน่นแล้วก็จูดทมแล้วก็มีแต่ เบื้องยามกลางคืนถ้ามันรู้แล้วก็ ซ่านดินขึ้นไปทมมันนั่นเองพี่น้อง ตอนนี้ก็สิพากันจูดแล้วบัดนี้ พี่น้องเด็กๆสิเบิ่งกะหนเอาหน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 ซอยพ่อใหญ่สิเจ้านะ <laughs> ถอนใหญ่อีหลีบ่พอ นี่คือนะพี่น้อง ไม้ แบบว่าไม้กระโบกแบบมาใส่ที่หน้า ทานเนี่ยพี่น้องแล้วที่จูดหน้าเตานี่ไหม
นั่นแหละ
ป้า นั่นเด้นะมีเอาเซอร์บ่ บ่เอาไส้ติ
ที่ยังใช่
<laughs> พี่ยังไส้พอครับ
ที่ยังใช่ หาญาติอะไรยังเชื่อ
<laughs> เอาเพิ่งนี่ได้มีเอาน้ำมาโหดบ่พอ
เอ้ยยังมีทันอัด
เอาน้ำเต็มน้ำเด็กๆจะหน่อยเต็มน้ำมาใส่เพิ่งนี่ได้แล้วก็จูดภายลูกแล้วก็ชูเจ้าก็เป็นผู้เพิงไส้แล้วก็อ้ายก็เป็นผู้ซ่านดินไส้ลุยเป็นลุยเลย แดดพร้อมพี่น้องมื้อนี้แดดแฮง ตอนนี้ก็ พ่อเป้จูดแล้วจ้าพี่น้อง อ้าวเฮ็ดพี่ช้างเด็กๆ4คนนี่ไหม5บ่5คน จะยืนเผาเห็นยังอะนะหนาวบ่ <laughs> หนาวบ่พอด
หนาว
โอ้พี่น้องเป็ดแล้วฮ้อนเธอแตะเธอต้มจะเพิ่นบัดหนาว นี่จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้ะพี่น้องที่จูดเต่าพี่ก็ได้จะน้อยมันไหม้เมื่อทางหน้านี่ก็สิขวัดดินในนี่จ้ะพี่น้อง ซ่อนดินในนี่ทุ่มเข้าไปจ้ะพี่น้องแล้วก็ เพิงนี่จ้ะพี่น้องเพิงที่เด็กๆสิพ้นหมานะพี่น้องเอาน้ำใส่ให้มันเปียกใส่เปียกๆแล้วก็มาอัดหน้าเต่านี่แหละ เอาอ้อทำแม่บ่ฮ้อนตีเด็กๆสิเจ้ายืนเพื่อนี่นะ แข้งแตะแฮนแตะได้นะ <laughs> นี่เอาน้ำนี่มาใส่เพื่องนี่ ปลาหลุดสิเพิ่นก็เฮ็ดแล้วหรอบ่นั่นน่ะลอกล้อนอยู่ บ่ เอาลองยู่ให้เบิ่งด้วย พุ่นยู่ไปฮอดพุ่นยู่ให้อ้ายเบิ่งอ้ายบ่ได้ยู่แต่สมัยแต่ยังน้อยพุ่นแหละ ซ้ายได้จักอัน พุ่นยู่ไปฮอดพุ่น เอาตี้เจ้าบ่มีบ่ตี้ เอา แน่นะแม่พอด เอาเบิ่งเด็กๆสิเพิ่นเล่นโลดจ้ะพี่น้องคิดฮอดยามสมัยก่อนๆแต่เป้ยังน้อยเป้ก็เฮ็ดคือกันพี่น้องโลดแบบเนี้ย อายุมาเบิ่งด้วย ยู่มาใช่ไหมรถตามกันแล้วบ่ เอาเพียว ลานปีใหม่ เอารถเจ้าเป็นยังผิว
ตีลั่น
ตีล้อน โอ้ยพี่น้องตีนมันหักเบิ้ง ขาซ้าย ตีล้อนน่ะ โอ้ยขี้ระเบาะลานคอย <laughs> นี่จ้ะเพิ่นเล่น ซ้ายรถจะตี เอายู่ใช่ไหม เอาไม้เริ่มไม้แปลงให้ผิวด้วย แปลงให้น้องผิวด้วย
ปลาไม่มาเชื่อ
แข่งกันบ่
ตอนนี้พอดแปลงรถให้น้องเจ้าว่าพอดนี่นะผิวนี่
โดย
เด็กๆที่อ้อมมาเล่นน้ำเป้นี่ก็เด็กในบ้านนะพี่น้องลูกป้าลูกลุงในบ้านนี่แหละ
ช่างก็เอาไป
แต่ก็เจ้าติดเป้จ้ะพี่น้อง
แม่เอาไปแจกเขาไปให้เลยมาดิมา
แล้วพ่อ
เด้จูดหน่อย
เอ้ย สิเจ้าคือเป็นแบบนี้
เด้ผิว
อ้อมาประลักเล็กค่อยอีเนี่ย
อะไรพี่บอกว่าและดิตะกี้นี่
นี่เอาพี่น้องเอาตู้ใช้กันแหละพี่น้องเด็กๆเด็กน้อยเจ้านี่
ที่
<laughs>
บ้า
หลักเลย
บ้าบ้า
เครื่องที่หลักเล็ก
เอ็ดดีพอตู้จีเจ้า ไล่เด้อ แล้วละผิวเอา กลุ่มตะมับตะเหมาตะมึบตะมืออยู่ <laughs>
บ้าแต่ไป
เอาแล้วเอาเล่นเล่นเล่นมานี่ เอายังผ้าเอาอยู่นะ ยังเป่งอยู่
แข่งกัน
เอาสิเพิ่นจะเล่นกันแข่งกันเอาหนึ่งสองสามไปเลย เด็กน้อยสิเพิ่นเล่นจะไม่ได้ <laughs> เอาไพ่สีเทิงเส้นสายเอาเลย หยุดพอดีเทิงก่อน พอดีฮอดก่อนแล้วก็พอด แล้วก็มาตี้ พอดีที่หนึ่ง เอ้า ใช้สองคนน่ะมาทำไม
เดือดร้อน
<laughs> ติดรถร่อนจ้ะพี่น้อง หาซ้ายมาเบิ้ง นอนอีกแล้ว
มอนเด้
ปา พาดีอะไรพาดีแล้ว
โตก็จะต้องอะไรจน
ผิ วกะล่อนปีใหม่กะล่อน โมนบ่อยู่รถลิ้นนะ
กันที่มันแล้วแหละคอย
เอา แปลงรถให้น้องละแม่ ตีนรถน้อง มันอันนั้นนะ สายร่อนบันได พอดแปลงให้ทำแม่พอด แปลงให้น้องทำแม่ อ้าวตอนนี้ที่เพิ่นกับแปลงตีนรถนะพี่น้อง เอาพอกับห้องลูล่าลูเต้าอยู่ เอาจุ่มโฮกันคักแท้
เดี๋ยวนะ
<laughs> คือจุ่มกันคักแท้เด็กๆเอายังบ่แล้วอยู่บ่ไหนน่ะ
ได้ ยัง
พี่น้องมาทางนี้เป้กะเสียมลาพาจ้าที่นี่เด้อจ้าพี่น้องสำบายดี
สบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
เอาบัดนี้ไป อัด อันนั้นซอยพอตู้เจ้า โอ้ ยังบ่ทันแล้วจะพี่น้องไฟขึ้นทึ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 นอยู่อันนี้เป้กะสิอัดหน้าเต่าซอยอีพ่อเด้อพี่น้อง ฝากไว้สำนี้เด้อจ้าบ๊ายบาย